สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็เป็น EP ที่ 170 แล้วนะพี่นะมีพระบ้านมาแบ่งปัน 1 ชุดเหมือนเดิมเลยครับผมองค์ละ200 บาทครับผมพร้อมส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับ 2 องค์ก็ลดเหลือ300 บาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนช่องทางติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ก็จะเป็น POPCORN 2533 นะพี่นะหรือว่าจะแอดเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้ง 2 ช่องทางเลยวันนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นรายการที่1เลยก็จะเป็น เดี๋ยวเหรียญ ครูบาวังนะเหรียญนี้ผมยังไม่ได้จัดให้เลยนะได้มาแบบนี้เลยยังไม่ได้จับให้ตรงกับแบบนี้นะเนี่ยได้เป็นกรอบแบบนี้มาเลยนะ เป็นเหรียญครูบาวังนะครับผมในรายการที่1นะ นี่ นะครับ นี่ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบแจ้งไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์300 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ ปี2506นะครับผมนี่ เป็นเหรียญครูบาวังครับผม วัดบ้านเด่นนะนี่ จังหวัดตาก นะครับพอดีได้มาแล้วเหรียญเขาจะอย่างนี้เลยนะ นี่ได้มาแบบนี้เลย องค์นี้หมายเลข1นะครับผม200 บาท ต่อไปเป็นพระสมเด็จองค์นี้ได้พร้อมเลี่ยมมาแบบนี้เลยหมายเลข2ครับผม นี่ สมเด็จ แตกลายงาแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะ แตกลายงาแบบนี้เลยนะครับผมองค์นี้หมายเลข2นะครับ นี่ องค์นี้หมายเลข2นะครับนี่ พร้อมเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะครับผม200 บาทครับผมหมายเลข2ต่อไปเป็นหมายเลข3องค์นี้จะเป็น พระเนื้อผง เจ้าแม่กวนอิม หลวงปู่โตะนะพี่นะนี่เป็นพระเนื้อผง นี่เจ้าแม่กวนอิมครับผมนี่ หลวงปู่โตะนะครับผม นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลข3ครับผม นี่ หลวงปู่โตะ วัดประดู่ฉิมพีนะครับผม นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลข3ครับผม200 บาท ต่อไปเป็นหมายเลข4หมายเลข4จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขัน นะครับ ปี2536ครับผม นี่ครับ หมายเลข4ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข5ก็จะเป็นพระกิ่ง ธรรมรัตน์นะพี่นะ ถ้าเป็นเจ้าคุณนอมไหม กิ่งดังครับผมกิ่งดังนะ องค์นี้หมายเลข5ครับผม นะครับ กิ่งธรรมรัตน์นะพี่นะ นะครับมีต่อโคนลึกๆอยู่ตรงนี้นะพี่นะนี่ นะครับ องค์นี้หมายเลข5ครับผม200บาท ต่อไปเป็นหมายเลข6เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรรุ่นสร้าง รุ่นสร้างสะพานหลวงพ่อแพรนะ สิงห์บุรีน่าจะเป็นสิงห์บุรีนะสุพรรณได้มาพร้อมซองแบบนี้เลย เขาน่าจะบูชามา500นะเนี่ย มีราคาติดไว้อยู่ นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะพี่นะ องค์นี้หมายเลข6ครับผม นะครับ นี่ นะครับรุ่นสร้างสะพานหลวงพ่อแพรสิงห์บุรีสุพรรณนะพี่นะ นี่ครับ นี่200บาทครับผมหมายเลข6นะ นี่มาพร้อมซองเดิมๆเลยนะครับผม นี่ครับหมายเลข6ครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นหมายเลข7หมายเลขจะเป็นรูปหล่อหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว นะครับ หลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้วหมายเลข7นะครับผม นะครับ นี่ องค์นี้อุดกิ่งนะมีกิ่งครับผม องค์นี้หมายเลข7นะครับรูปหล่อหลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้วครับผม200บาทครับผมหมายเลข7ต่อไปเป็นหมายเลข8เป็นปู่ทวดเนื้อว่านครับผมพิมพ์ พระรอด นี่ เนี่ยเหมือนจะเป็นไข่ว่านนะเห็นไหมมันเป็นจุดๆๆเนี่ย ผมมองว่าจะเป็นไข่ว่านนะ นี่ครับ เนี่ย องค์นี้หมายเลข8นะครับผม นี่ นะครับ นี่พร้อมเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะพี่นะ200 บาทครับผมหมายเลข8ต่อไปเป็นหมายเลข9หมายเลข9ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญรุ่นสุดท้าย นะครับ นี่ครับ ปี2518นะครับ200 บาทครับผมหมายเลข9ต่อไปเป็นหมายเลข10ก็จะเป็น วัดพับนะพี่นะ องค์นี้จะเป็นเขาเรียกพิมพ์อะไรนะตุ๊กตาเล็ก นะครับ นี่องค์นี้หมายเลข10นะครับผม นี่หอมตลับมาแบบนี้เลยอันนี้จะเป็นตลับปิดด้านหลังนะครับ นี่ หมายเลข10นะครับผมองค์นี้200 บาทครับผมหมายเลข10ต่อไปเป็นหมายเลข11ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพง นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อไป วัดกำแพงหมายเลข11ครับผม นะครับ200 บาทครับผมหมายเลข11ต่อไปเป็นหมายเลข12ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพไซทองแต่องค์นี้ผงหลุดนะนี่ แต่ได้แบบว่า ดูดิ ธรรมชาติเลยนะครับนี่เห็นไหม เนี่ย ผมให้ดู รูผงก่อนเลยนี่เห็นไหม เนี่ย ธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับผมองค์นี้หมายเลข12นะ รูปหล่อหลวงปู่สุขวัดโพสายทองครับผม นี่ครับ นี่ ครับ นี่เห็นไหม รูอุดผงธรรมชาติเลยนะพี่นะนี่ครับ นี่รอยแต่งตะไบแบบนี้นะนี่ องค์นี้200 บาทครับผมหมายเลข12ต่อไปเป็นหมายเลข13องค์นี้เจ้าของเขาไปเลี่ยม อะไรนะกรอบทองไมคอนนะ นี่รูปหล่อ หลวงพ่อคล้ายนี่ มียันอยู่ข้างล่างใต้ฐานนะครับนี่เห็นไหม นี่เห็นอยู่นะ นี่ยันลึกๆเลยนี่ครับเป็นร่องๆเลย นี่เจ้าของเขาไปเลี่ยม กรอบทอง น่าจะเป็นไมคอนนะ นี่ครับ เลี่ยมกรอบทองไมคอนใช้มานะเห็นไหมคราบเหงื่อคราบไคลนี่นี่ นี่เห็นไหม นี่ พอเลี่ยมใช้มานะครับผมองค์นี้รูปหล่อหลวงพ่อคล้ายครับผม200 บาทครับผมหมายเลข13ต่อไปเป็นหมายเลข14 14จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพหมายเลข14ครับผม นะครับ องค์นี้หมายเลข14ครับผม200 บาท ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลข15นะครับ ปู่ทวดเนื้อว่าน นะครับ หมายเลข15นะครับผม นะครับ นี่ องค์นี้หมายเลข15ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข16ก็จะเป็นพระสังกัจจายวัดเงินคลองเตย นะครับ นี่องค์นี้หมายเลข16นะครับผม นี่ครับนี่200 บาทครับผมหมายเลข16ต่อไปเป็นหมายเลข17ก็จะเป็นปิดตาพิมพ์จันลอย เขาเรียกจันลอยรัศมีข้างหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะ องค์นี้จะเป็นเนื้อออกเป็นโซน ตะกั่วไหม นะครับ เนี่ย น่าจะเป็นตะกั่วนะพี่นะเนี่ย วัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับ เนี่ยองค์นี้หมายเลข17นะครับผมได้มาแบบนี้เลย นะครับ200 บาทครับผมหมายเลข17ต่อไปเป็นหมายเลข18ก็จะเป็น เหรียญวัดพนัญเชิงนะนี่ นะครับ เป็นเหรียญวัดพนัญเชิงหมายเลข18นะครับผม นี่ครับวัดพนัญเชิงกรุงเก่านะ นี่ครับเหรียญนี้หมายเลข18ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข19 19จะเป็นเหรียญหลวงปู่หลิวนะครับผมนี่ นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่หลิว ปี22นะ นะครับ นะครับ นี่ เหรียญนี้หมายเลข19นะครับผมนี่ครับ นี่200บาทครับผมหมายเลข19ต่อไปเป็นสมเด็จจิตรลดาหมายเลขที่20ครับผม เป็นสมเด็จ จิตรลดาครับผมนี่ นะครับ หมายเลขที่20นะครับผม นี่ครับ200บาทครับผมหมายเลขที่20ต่อไปเป็น พระศิวลีหลวงปู่โต๊ะหมายเลขที่21ครับผม พระศิวลีหลวงปู่โต๊ะ หมายเลขที่21นะครับ จะเป็นพิมพ์เล็กนะพี่นะ เป็นพิมพ์เล็กครับผมหมายเลขที่21ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นพระซุ้มกอหมายเลขที่22นะครับ องค์นี้จะเป็นซุ้มกอ นะครับหมายเลขที่22ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่23นะครับนี่องค์นี้หมายเลขที่23นะครับผม นี่ครับนี่200 บาทครับผมหมายเลขที่23ต่อไปเป็นพระไพรีพินาศหมายเลขที่24ครับผม นี่ครับ นี่เป็นพระไพรีพินาศนะ หมายเลขที่24จะเป็น สมเด็จพระญาณสังวรนะพี่นะพระสังฆราชนี่ ปี2556นะ100 ปีนะครับผมนี่เป็น100 ปีนะ นี่ออกปี56กิ่งดังครับผมกิ่งดังนะ นี่พระไพรีพินาศ200 บาทครับผมหมายเลขที่24ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านหมายเลขที่25องค์นี้จะเป็นข้างหลังจะเป็น โรยเขาเรียกอะไรนะพวกพลอยพวกอะไรนะเนี่ย ดูดิ เนี่ย โรยเนื้อหามวลสารเพียบเลยนะองค์เนี้ย นะครับองค์เนี้ยหมายเลขที่25นะครับผม เนี่ย200 บาทครับผมหมายเลขที่25ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่26ครับผม นะครับนี่ <coughs> หมายเลขที่26นะครับ นี่200 บาทครับผมองค์นี้หมายเลขที่26ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่27ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่27ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนี่ หมายเลขที่28ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่28ต่อไปเป็นพระกิ่งหมายเลขที่29เป็นกิ่ง หลวงปู่ทิมครับผม กิ่งดังอยู่ครับผมกิ่งดังอยู่หมายเลขที่29นะครับ200 บาทครับผมหมายเลขที่29ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่30ก็จะเป็นพระของขวัญวัดห้วยมงคลนะพี่นะ แต่รุ่นนี้เดี๋ยวผมดูก่อนผมดูด้านหลังก่อน รุ่นนี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียก แต่ออกวัดห้วยมงคลแน่ๆครับผมที่เป็นหลังยันแบบนี้นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเป็นว่าเป็นพระของขวัญหรือเปล่านะ ผมได้เป็นกล่องมาแบบนั้นอะ แต่อันเนี้ยวัดห้วยมงคลแน่ๆครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกรุ่นอะไร เนี่ยดูเนื้อหามวลสารว่าน นะครับองค์เนี้ยหมายเลขที่30นะดูด้านหลังยันแบบ ลึกๆแบบนี้ครับผมอันเนี้ยวัดห้วยมงคลแน่ๆครับ นี่เห็นไหม200 บาทครับผมหมายเลขที่30ผมได้เป็นกล่องมาแบบนี้ไง แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกรุ่นนี้หรือเปล่านะพี่นะนี่200 บาทครับผมหมายเลขที่30แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแกไลน์มาดูได้เลยครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ